พามาที่เวทีมวยนานาชาติรังสิตวันนี้ครับวันนี้มวยมันสนั่นเมืองนะ บรรยากาศภายในนี่ก็เริ่มที่จะชั่งจริงนะเหลือไม่เกิน3 นาทีเดี๋ยวไปดูภายในนี่ทำใหม่หมดเลยนะด้านหลังนี่เทพุงเทพื้นห้องเครื่องนี่ใหม่หมดเดี๋ยวผมไปดูบรรยากาศก่อนที่ชั่งจริงครับ
แล้วเกิดเข้าชั่งน้ำหนักคิดว่ามาเกินหรือมา
นี่ครับ คู่แรกครับ ครับนี่คุณหมอมาแล้วโอ้โหเสือร้ายกำลังให้หมอตรวจเสือร้ายวันนี้หมัดจะโดนหมัดอีกนะ
ผมไม่มีอะไรพี่เดี๋ยวผมส่ง
นี่ครับไป เกินคาดคิดว่าคาดจะเกิน
เกินมาปอนด์นี้ครับ
เอาขึ้นยืนก่อนถอดเสื้อมาสบายก่อนสู้ตัวเกิน2 ปอนด์ไหนวันนี้ดูแล้วตาทาง
แต่ว่าไม่เกินเอานี่
เอาปอนด์เกินไหม
ปอนด์เกินครับ
เอาโอเคเอาแนะนำตัวทางบ้านหน่อย
สวัสดีครับผมเพชรชลธารกรเยศักดิ์ครับ
คู่ไหนวันนี้
คู่เอก
คู่เอกเจอใครเพชรน้ำหนึ่งเหรอร้อยเท่าไหร่วันนี้
ใช่ครับ 125ครับ
เบาหวานที่ช่างจากค่ายเกินเท่าไหร่
เกินอยู่ประมาณ2
ปอนด์
ปอนด์ครับ
2 ปอนด์เดี๋ยวช่างเสร็จคิดว่าตักกี่ปอนด์นะ
ประมาณปอนด์กว่าครับ
วันนี้ไม่มากเหมือนทุกขาที่ผ่านมานะ
ใช่ครับ
เป็นไงเราเป็นมวยสไตล์
ก็เป็นมวยเข่า
มวยเข่าซ้อมอยู่ที่ไทย
ใช่ครับ
กี่วันนะ
ก็เหยียบเดือนอยู่ครับวันนี้
เหยียบเดือนนะเราสูงเท่าไหร่
160กว่าครับเกือบ 70ได้ครับ
นะ น้ำหนักปล่อยๆปีนี้อายุเท่าไหร่ละ
ก็63ครับ 18ย่าง19ครับ
ล่าสุดชกไว้ที่
หาดใหญ่ครับ
ไปไงวันนั้น
โดนจับครับ
โดนจับนะแล้วก็อีก2 ที ชนะมาอย่างนี้
ชนะ เมืองลาวแล้วก็ไปแพ้ ฉลามดำครับ
ก็ถือว่าโอเคล่าสุดชกไว้ร้อยเท่าไหร่
127ครับ
อันไหนดีกว่า125ดีกว่าหรือ127ดีกว่า
127ดีกว่าถ้าชั่งเช้าต่อเย็นครับ
อ๋อโอเควันนี้ร่างกายพร้อม
พร้อมครับ
น้ำหนักไม่มีปัญหา
ไม่มีปัญหา
คนจากจังหวัด
ก็คนใต้คนกระบี่ครับ
คว้าแขวนครับเชียร์หน่อยนี่กูเอก
ก็ฝากคนใต้เป็นกำลังใจผมด้วยครับไฟนี้ก็รับมาแจ้งเกิดแน่นอนครับ
โอเคก็โชคดีน้องชายเดี๋ยวรอช่างจริงนะดูเพชรน้ำไอ้เพชรน้ำหนึ่งนี่อยู่ไหนวะ เพชรดูเพชรน้ำหนึ่งนี่ ไหนไอ้หัวหน้าไหนหัวหน้า ไหน เพชรน้ำหนึ่งไปไหน โอ้ยแอดเทวดาเอ้ยอันนี้เดี๋ยวรอนะกุ้ยเพชรน้ำหนึ่งเข้าน้ำอยู่ดูก่อน ไอ้นี่น่าจะเป็นสวอนช่างมายืนนี่เองยืนนี่ก่อนช่าง ถ้าจริงก่อนมาช่างแล้วมาช่างแล้วมาเลยไม่ต้องรอแล้วมาเอาเลยเอา
มาดูคนแรกก่อน
ช่างก่อนสวอน คนแรกนี่ใครเนี่ยโอ้โห
เอาไอ้นี่มาให้น้องวางน้องเอาวางนี่
ยกสูงสูงไปบอล เดี๋ยวมีคนบังกล้องนะโทษนะ เดี๋ยวโอเคเดี๋ยวตั้งให้มาน้อยมานี่ไม่ตายก่อน เอาได้ใครเอา
ปาจะบา
112
เรนเจอร์ครับ
ผ่านนะ
โอ้ยมาพอดีเลยเรนเจอร์
เจอผ่านคนแรกเลยครับ
กับเรนเจอร์ไปสัมภาษณ์
112 ปอนด์อ่ะน้อง
ห้ามนะครับ
มาตัวบอล
เรนเจอร์ฉลุยมาดูซุปเปอร์บอลหน่อย
เอาผ้าไว้เกง
เกียรติชัดชัย
เอาไว้ตรง
106 ปอนด์
มาดูครับ
ซุปเปอร์บอลนะฮะ
ซุปเปอร์บอล 105.7
105.7นะ
เรียบร้อยครับซุปเปอร์บอล
ซุปเปอร์บอลจะเพิ่งไปรอพี่หน่อยนะ2 นาทีข้างนอก
ได้แล้วมาดูยอดกล้า
พี่เอาเอง รอ เพิ่งไปนะรอข้างนอก เอามาดูเอาใครได้ไอ้ยอดกล้าครับนี่ยอดกล้า113
113.6
เฮ้ยมา113.6ครับ
3.6ครับลดจุด6ยอดกล้าพอวิเศษยิม
เกี่ยวกับเพชรบึงกาฬวันนี้ มาดูครับ
แสนเมืองน้อย
แสนน้อยครับ
นี่น่าจะเป็นช่วงที่2นะ ช่วง2
ยกหัวกันยกหัวกัน มารอด้วย
114.9
114.9นี่ครับผู้ช่วยน้อยขานะครับ
มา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 
ลดจุด9
แสนเมืองน้อย
เอามา
3 คนละ ลงมา ยื่นบัตรเลยครับ
มวยทีวีนี่ซุปเปอร์บอลกับเรนเจอร์
หลวงครับ
เหรียญหลวงครับเอาเกง
มามาน้องมา
ลูก เหรียญหลวงครับผมให้ชนะนะ
เทียนหลวง จากเท่าไหร่
105ครับ
104.9
ไป
ผ่านครับ
นี่คู่เทียนหลวง
ตามมาเร็ว
เหรียญหลวงครับผ่านเรียบร้อย
มาอันนี้
พี่ชัยครับ
ใช่
113
พี่ชัย113
มาขึ้นมา
อันนี้คู่6นะฮะ
อะไรพี่นะ
เฉย
คือลูก
ขึ้นมาก่อน113ผ่าน
113ผ่านครับ
เอามาเลยมาเลยมาเลยไอ้เจ้า เพลลังการมา
มาให้ละการมาคู่เอกมา
มาลูก
เด็กเรื่องไม่มี
อันนี้ไอ้
เพชรอลังการแล้ว
มาอลังการพุงโรงน้ำแข็ง
อันนี้คู่2
จาก112ขึ้น
คิดดูว่าเหมือนใคร
112.6 ลดจุด6ไป
จุด6จุด6
มาหนูขึ้นชื่ออะไร
เพชร
ก้าวหน้าใช่ไหม
ก้าวหน้าครับ
ก้าวหน้า
106หน้า106ขึ้น
106 ปอนด์
ผมว่าเกินหน่อย ก็น่าจะเกินหน่อย
ก้าวหน้าโรงเรียนกีฬาโคราชจาก106ลด107.6ลด 1.6 มาเพชรบึงการมา
นี่มา
อันนี้เป็นเพชรบึงกาฬนะคู่รองครับ
เอาผ้าวางไว้เลยนะผ้าวางไว้เลยไอ้เก่งไง
วันนี้เจอกับยอดกล้านะครับ
ผ้าวางไว้เลยนะ
รู้สึกจะสูงกว่ายอดกล้านะ
พิกัด113เพชรบึงกาฬ ชั่งได้114.2ลด1.2
สบายสบาย
เจอทานมา คู่เอกของรายการค่ำคืนนี้
ในทางนี้
เดินหน้า ใช่ไหมไอ้นี่มันมวยเดินหน้าอย่างเดียว
ถอยไม่เป็น
มา
ถอยไม่เป็นถอยล้ม
ไอ้เจอทานพิกัด125เหยียบตาชั่งได้ ใจเย็นน้องใจเย็นใจเย็น
รอบนี้คงไม่เหมือนรอบที่แล้วนะ
127ลด2
2 ปอนด์
มา
ธรรมชาติธรรมชาติ
มาดูคู่เอกมาไอ้เพชรหนึ่งมาเข้ามาเลย
หนึ่งครับ
เข้ามาด้วยกันเนาะเข้ามาด้วยกัน เห็นด้วยกันมาขึ้น125เพชรน้ำหนึ่งชั่งได้125.7ครับลด.7
นี่เอา
กำลังดีกำลังดีได้เหงื่อกำลังมันมา
ดูกันยาวๆครับดูกันยาวๆอะไรกันยาวสวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมด้วยนะ
ธงชัยชั่งน้ำหนักพิกัด126
127นะครับ
127อะไรแจ้งเหรอ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
มาขึ้นเลยขึ้นมา
เอาขึ้นมาขึ้นมากัน
ขึ้นมา
แจ้งพี่หัว
แจ้งแต่เขาไม่ได้แจ้งเราอ่ะ126ผ่านไป
โอเค
125.5
สวัสดีคุณ
127นะ
สุภาพด้วยนะ มาดูเสือร้ายครับ บรรยากาศหน้าตาชั่งนะ วันนี้เป็นคิวของมวยมันสนั่นเมืองนะนี่เสือร้ายครับ
เท่ากันเลยไป
126มาพอดีครับ
ผ่านครับนี่ น้ำหนัก
ได้ดีแล้วเท่ากันเลยเท่ากันเลย127มาหน่อย
127เป็นรองเลย
มาดูคู่มวยวันนี้นะครับคู่มวยนี่วันนี้มวยทีวี4คู่นะ True4U เหมือนเดิม6 โมงตรงนะวันที่8 สิงหาคม 2566แล้วคู่แรกนี่เปิดหัวไปด้วยก้าวหน้านะครับเจอกับซุปเปอร์บอลนะก้าวหน้าสีเสื้อก็วันนี้ใช้สีเสื้อ โรงเรียนกีฬาโคราช106ครับมา 107.6 ลด 1.6 เขาเจอกับซุปเปอร์บอลครับซุปเปอร์บอล เกียรติชัดชัยครับมา 105.7 คู่ที่2นี่เป็นเพชรอลังการคุ้งโรน้ำแข็ง112มา 112.6 เจอกับเรนเจอร์ครับเรนเจอร์นี่มาพอดีเลยเรนเจอร์ไฟเตอร์มวยไทย112แล้วก็คู่รองเป็นเพชรบึงกาฬครับ113มา 114.2 เพชรบึงกาฬโรงเรียนกีฬาโคราชนะแล้วก็เจอกับยอดกล้าพอวิเศษยิมยอดกล้ามา 113.6 นะแล้วก็คู่เอกของรายการนะเพชรน้ำหนึ่งต่อสุรัตน์ครับ มา 125.7 เจอกับเพชรชลทานมา 127.2 นะเพชรชลทานโกนิศักดิ์ แล้วก็ทางเพจครับทางเพจก็เป็นเทียนหลวงมา 104.9 แสนเชิงมายังไม่มานะครับส่วนพี่ชัยมา 113 แสนเมืองน้อยมา 114.9 แล้วก็เสือร้าย 126 ยอดธงชัย 126 คู่เอกช่วงที่2นี่รุ่งเรืองเล็กกับเลิกดี 119 นี่ยังไม่มาอ่ะประมาณนี้ก่อนนะเดี๋ยวไว้ นักมวยชั่งเสร็จมาเจออีกครั้งหนึ่งสวัสดีครับ
มา